เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
ผมได้สั่งการเร่งให้ศบคและกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมการพิจารณาภายในสัปดาห์นี้โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปประเทศไทยจะเริ่มเปิดรับการเดินทางเข้าประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัวสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วและเดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศโดยมาจากประเทศที่เรากำหนดว่าเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำเราจะขอเพียงแค่เมื่อเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยทุกคนต้องแสดงตัวว่าปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยต้องมีหลักฐานผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งทำการตรวจก่อนเดินทางออกจากประเทศต้นทางและจะมีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า อีกครั้งเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทยหลังจากนั้นจึงสามารถเดินทางไปพื้นที่ต่างๆได้อย่างอิสระเช่นเดียวกับคนไทยปกติทั่วไปสามารถทำได้ในเบื้องต้นเราเริ่มกำหนดรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวไว้ที่อย่างน้อยสิบประเทศซึ่งจะรวมประเทศอย่างเช่นอังกฤษ สิงคโปร์เยอรมนีจีนและอเมริกาโดยเราตั้งเป้าว่าจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอีกภายในวันที่หนึ่งธันวาคมและหลังจากนั้นภายในวันที่หนึ่งมกราคมเราจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอย่างกว้างขวางส่วนผู้ที่มาจากประเทศที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำเรายังคงให้การต้อนรับเข้าประเทศไทยแต่ยังจำเป็นต้องมีการกักตัวตามเงื่อนไขและข้อกำหนดพร้อมกันนี้ภายในวันที่หนึ่งธันวาคมเราจะเริ่มพิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้และจะพิจารณาอนุญาตให้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจและสถานบันเทิงเปิดให้บริการได้ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขที่เหมาะสม เพื่อสนับสนุนและกระตุ้นภาคการท่องเที่ยว การพักผ่อนและบันเทิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เรากำลังจะเข้าสู่ เทศกาลเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสปีใหม่ผมรู้ว่าการตัดสินใจแบบนี้มีความเสี่ยงที่เกือบจะแน่นอนเลยว่า เมื่อเราเริ่มต้นการผ่อนคลายต่างๆอาจจะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นการชั่วคราว ซึ่งเราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และประเมินดูว่าเราจะรับมือ กับสถานการณ์นั้นอย่างไร
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับนี่คือรายการ Big Talk Big Story นะครับกับพวกเราทีมข่าว PostToday
ครับ
แฟนเพจเราเห็นเปิดหัวรายการมาเป็นท่านนายกรัฐมนตรีออกมาแถลงการเมื่อคืนเนี่ย อาจจะตกใจนิดหน่อยเอ๊ะแถลงการอีกแล้วเหรอวันนี้ <laughs> ไม่ใช่นะครับนั่นก็คือเหตุการณ์เมื่อคืนตอนสองทุ่มครึ่งนะครับที่
ครับ ครับคือเราอยากให้ เอามาให้ แฟนเพจเราเนี่ย
ครับ
ได้ ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
อืม
ประเด็นที่นายกรัฐมนตรีได้ แถลงเปิดประเทศ
อืม
คือจริงๆก็รับรู้กันอยู่แล้วแหละว่าวันที่หนึ่ง
ครับ
นะพฤศจิกายนเนี่ย
ครับ
นายกรัฐมนตรีก็ บอกว่าจะเปิดประเทศแล้วจะให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามายังประเทศไทยคำว่าเปิดประเทศนี่คุณน้ำชัย
ครับที่ผ่านมาเราปิดอยู่ไง
ปิดยังไงอ่ะ
ปิดเพราะว่ามีโควิดเราไม่สามารถเราไม่รับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ
อืม
นะฮะแล้วก็เราก็ไม่สนับสนุนให้คนในประเทศเดินทางท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่อยากมาประเทศไทยเนี่ยเราปิดประเทศอยู่ไง
คือจริงๆเราก็นำร่องไปก่อนแล้วนะ
ครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
ก็คืออ่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
ครับ
แต่ว่ารอบนี้คือจะเปิดมากขึ้น
คือทุกจังหวัด
ครับ
ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นี่คืออาจจะเป็นเฉพาะภูเก็ตแล้วก็เกาะที่เกี่ยวข้องไม่กี่จังหวัดในภาคใต้แต่หลังจากที่นายกแถลงเมื่อคืนนี้เนี่ยว่าจะเปิดประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยนี่คือสามารถเดินทางไปได้ทุกที่เหมือนกับที่คนไทยเดินทางไปเที่ยวนะครับและที่สำคัญคือไม่ต้องกักตัวด้วย
ครับ
นะฮะแต่ว่ามีข้อแม้อย่างที่กันรู้กันอยู่คือว่านักท่องเที่ยวเหล่านั้นต้องฉีดวัคซีนครบโดสนะครับก่อนที่จะเดินทางมาจากประเทศไทยเนี่ยประเทศต้นทางของคุณก็ต้องตรวจโควิดมาก่อน
ครับ ด้วยวิธีมาตรฐานนะ
ครับ
อาร์ ที พี ซี อาร์
ครับพอเข้ามาประเทศไทยก็ต้องตรวจอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ครับ ครับ
พอผ่านแล้วก็สามารถเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องกักตัวแล้วนะฮะ
อืม ครับ
นี่ก็คือสาระสำคัญหลักๆที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงไว้เมื่อคืนนี้นะฮะ
พอนายกรัฐมนตรีแถลงเท่านั้นน่ะ
ครับ
แน่นอนว่ากระหึ่มทั้งโซเชียลเลยตั้งแต่เมื่อคืนนี้เทรนด์ Twitter ติดอันดับหนึ่ง
สนับ ครับ อืม
แล้วก็ มาจนถึงวันนี้ แต่ว่า
เทรนด์ Twitter คือที่ว่าแอตแท็กประยุทธ์นี่ใช่ไหม
อ่า
ติดอันดับหนึ่งตั้งแต่เมื่อคืนเลยหลังจากแถลงจบ
ครับ
จนกระทั่งถึงวันนี้ช่วงบ่ายๆก็ยังติดอันดับหนึ่งอยู่นะ
อ่าครับ
นะฮะ
ก็ประเด็นก็แน่นอนแหละครับว่า หนีไม่พ้น
ครับ
เรื่องของ ความไม่เชื่อ
ครับ
คือคือส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยนะใน Twitter เนี่ย
อ่ะก็
คือ
ก็คือความเห็นก็มีทั้งสองส่วนนั่นแหละใช่ไหมมีทั้งเห็นด้วยสนับสนุนให้เปิดประเทศ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ที่เท่าที่ไปดูใน Twitter เนี่ยจะออกไปในแนวทางไม่เห็นด้วยเสียมากกว่า
ครับ
นะฮะ
ก็ อย่างเงี้ยพอประเด็นที่มีการติด แฮชแท็กกันเนี่ยนะเพราะว่า
ครับ
ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย ที่พูดเนี่ยก็มีหลายหลากหลายประเด็นมากว่า
ครับ
เออรีบเปิด
รี
จน
รีบเปิดไปไหนใช่ไหม
รีบเปิดไปไหนเพราะว่า
อ่า
หลายคนยังเป็นห่วงเรื่องการฉีดวัคซีน
ครับวัคซีนก็ยังฉีดไม่ได้ตามกำหนดที่กำหนดไว้
นะเพราะว่ามอง อ่าเพราะว่า เพราะว่าหลายหลาย หลายคนเนี่ยมองว่าประเทศไทยยังฉีดวัคซีนครบโดสจำนวนไม่มาก
ครับ
นะครับหลายคนยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยในเข็มแรก
อืมเข็มแรกก็ยังไม่ได้ฉีดก็มีเยอะ
กังวลว่าเมื่อมีการเปิดประเทศแล้วจะทำให้มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือไม่
อืม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องการยกเลิกพรกฉุกเฉิน
ครับ
นะเป็นอีกประเด็นหลักๆหนึ่งก็คือว่า ในเมื่อจะเปิดประเทศแล้วทำไมประชาชนยังถูก กำจัดสิทธิเสรีภาพอยู่
ยังถูกกำหนดว่าคุณต้องอยู่บ้านภายในกี่ทุ่มกี่ทุ่ม
อ่า อ่าตามพรกฉุกเฉินนะ
อะไรอย่างนี้ ครับ
คือไม่เกินสี่ทุ่มแล้วแล้วแล้วมันจะเปิดประเทศยังไง
อืม
รวมถึงประเด็นที่ แบบ
นักเรียนนักศึกษา
นักเรียน นะบอกว่าระบบการศึกษานี่ยัง ไม่รู้เลยว่าจะเปิดเมื่อไหร่ยังไงทำไมไม่เปิดก่อนละก่อนที่จะเปิดประเทศ
คือเขาไปมุ่ง ประเด็นของเด็กนักเรียนนักศึกษาที่ว่าทำไมถึงไม่เปิดโรงเรียนเนี่ยเปิดหรือว่าเปิดมหาวิทยาลัยเนี่ยเพราะว่าท่านนายกไปแถลงว่าจะสามารถให้เปิดสถานบริการสถานบันเทิงได้และก็ขายแอลกอฮอล์ได้นะครับก็คือพูดชัดเลยว่าจะสามารถทำได้แต่ก็มีคำถามตามมาอีกว่าเอ๊ะแล้วกรณีเปิดโรงเรียนเปิดสถานศึกษาทำไมนายกไม่พูดให้ชัดตรงนี้บ้าง
ครับ อืม
<laughs> อ่าก็ก็เป็นคำถามที่ถามไปจากพวกน้องๆหนูๆอีกอะไรอย่างนี้
ครับ
นะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีการตั้งถึงระบบสาธารณสุขไทยด้วยนะหลายคนตั้งคำถามว่าระบบสาธารณสุขไทยเนี่ยมีความพร้อมกับรับมือหรือไม่อย่างไรกับการเปิดประเทศครั้งนี้
ครับ
เพราะว่าจากคำแถลงของนายกเนี่ย นักท่องเที่ยวจะต้องมีหลักฐานผลการตรวจเชื้อโควิดด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเดินทางมาประเทศต้นทางจะมีการตรวจหาเชื้อโควิดอีกครั้งเมื่อเดินถึงประเทศไทย ซึ่งหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการตรวจ พี ที พี ซี อาร์ เนี่ยในไทยเนี่ย ถ้านักท่องเที่ยวมาวันละแสนคน จะมีการตรวจ พี ที พี ซี อาร์ อย่างไร เพราะที่ผ่านมาเนี่ยในประเทศเราเนี่ยไม่เคยตรวจถึงจำนวนนี้อันนี้มีประเด็นนะ
เพียงพอไหม หมายถึงจำนวนใช่ไหมอ่า
จำนวน เราไม่เคยตรวจ
ไม่เคยตรวจได้
วิธี วิธี
ไม่เคยตรวจได้มากถึงขนาดนี้
อาร์ ทีพีซีอาร์ ถึงขนาดนี้
อ่าแล้วถ้านักท่องเที่ยวมาเป็นแสนอย่างที่เขาตั้งข้อสังเกตอ่ะจะตรวจทันหรือนะฮะ
ครับ
จะตรวจได้อย่างไรมันก็น่าคิดนะฮะถ้าถ้าเป็นคำถามแบบนี้
ครับ คือนอกจากนี้ก็มีหลายส่วนนะทั้งนักวิชาการทั้งอะไรต่างๆก็มาตั้งประเด็นกันอยู่ก็คือว่า เราพร้อมจริงขนาดไหนอย่างไรคือคนยังไม่เห็นคือผมว่าความเชื่อมั่นคนยังไม่เห็นว่าวิธีการรับมือของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไร
ครับยังไม่มีอ่า คือยังไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจนที่ประกาศออกมาว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เลยมีการตั้งคำถามกันเยอะนะครับ
เนี่ยคือหลายคนก็ยังต้องเข้าสังเกตนะว่ายอดติดเชื้อวันนี้ที่ลดลงเนี่ยเพราะว่าเราไม่รวมไม่รวมยอด เอ ที เค หรือเปล่า
อืมหรือลดลงเพราะเมื่อเมื่อคืนนี้ท่านนายกประกาศว่าจะเปิดประเทศหรือเปล่า
อ่า
อ่า
แล้วก็บางคนก็บอกว่า ก่อนเปิดร้านเหล้าให้เปิดโรงเรียนก่อนได้ไหม
อ่าก็เหมือนอย่างที่เราบอกไว้คือนักเรียนนักศึกษาน้องๆหนูๆเขาก็ถามกันไง
อ่า ก็อันนี้คือเป็นประเด็นที่ที่มี ใน Twitter ที่มีการพูดกันอยู่ นะครับ
ในสื่อสังคมออนไลน์นะครับโดยเฉพาะ Twitter เนี่ยพูดกันเยอะประเด็นนี้นะฮะ อ่า
ซึ่งอันเนี้ยผมเห็นว่า ประเด็นหลากหลายเนี่ยถึงรัฐบาลควรจะ เข้ามาชี้แจงนะหมายถึงว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพราะว่าประเด็นที่
ครับ
เป็นรายละเอียดอยู่เนี่ยคือเหมือนว่าในประเทศเองคุณยังไม่เปิดเลย
อืมครับ
ทั้งทั้งที่ การเปิดประเทศนะถ้าคุณบอกว่าเป็นเรื่องภาวะทางด้านเศรษฐกิจนะ
ครับ
อันนี้ก็เห็นด้วยเราไม่ได้ว่าแต่ว่ามาตรการคุณต้องทำให้มันดีคือภายในประเทศเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะภายในประเทศเช่น
อืม
ในเรื่องของ คนไทยกระตุ้นภายในก่อนนะคือผมว่า
ครับ
ทุกวันนี้ทั่วโลกเนี่ย
คือให้คนไทยมีความพร้อม
ต้องพึ่งต้องพึ่งภายในก่อน
ให้คนไทยมีความพร้อมแล้วก็เห็นด้วยกับประเด็นนี้ก่อนใช่ไหม
ก็ต้องคือต้องเปิดประเทศภายในก่อน
เปิดภายในก่อน
หมายถึงว่าคนไทยนะแรงเปิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆภายในก่อน
อ่า ให้คนไทยเที่ยวไทยก่อนการท่องเที่ยวในประเทศกระตุ้นในประเทศก่อนก่อนที่จะ อาศัยเม็ดเงินจากต่างประเทศอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่อันนี้เข้าใจว่ารัฐบาลพยายามจะส่งสัญญาณไง
อ่า ครับ
ว่า ไอ้ประเทศไทยเปิดแล้วนะ
ครับ
ทั้งทั้งที่ ตัวเลขจริงๆในการติดเนี่ย
อืม
ผม ที่มีการตั้งข้อสังเกตกันอยู่เนี่ยคือว่าตัวเลขเองเนี่ยก็ยังไม่รวม เอ ที เค
อืม
แล้ววันนึงก็เกือบหมื่นนะแม้ว่าต่ำกว่าหมื่นนิดๆแต่เกือบหมื่น
ครับ เกือบหมื่นทุกวันอย่างวันนี้ติด
อ่าแล้วยอดตายก็เกือบร้อยนึงเกือบร้อยแล้วกันนะต่ำกว่าร้อยแต่ว่า
อ่า ครับอย่างวันนี้ วันนี้ก็เสียชีวิตแปดสิบสี่ก็ต่ำวันนิดหน่อย
อ่า อ่า อันนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าเราก็ยังมีความเสี่ยงอยู่แต่ว่าการเปิดประเทศก็ย่อมทำให้ เศรษฐกิจต่างๆก็ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็กลับมา
ครับ
กระชุ่มกระชวยกลับมามีความหวังกันเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งภาคส่วนทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งก็ซบเซามานาน
ครับ
ก็อาจจะ นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาส
คือถ้าอ่าครับ
เราจะสังเกตได้นะ คือพอเปิดปุ๊บเนี่ยหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับสายการบินก็ดีโรงแรมก็ดีนะครับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยอะไรข้นเลยขึ้นเลย
ครับ ขึ้นเลยึใช่ไหมฮะ ครับก็คือถ้ามันมีสองส่วนนะถ้าไปถามภาคส่วนที่เป็นภาคเอกชนหรือเป็นนักธุรกิจเขาก็เห็นด้วยนะฮะเห็นด้วยกับประเด็นที่นายกแถลงเมื่อคืนนะว่าจะเปิดประเทศอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่คุณวิษณุอ่านอ่านมาตั้งแต่แรกก็คือว่าถ้าไปถามใน
ครับ ครับ
Twitter ส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้อาจจะเป็น กลุ่มคนที่มีอายุน้อยหน่อยนะฮะหรือว่า กลุ่มพวกคนรุ่นใหม่อาจจะแสดงความคิดเห็นที่ในแนวในแนวทางที่ไม่เห็นด้วยเยอะก็มีความคิดเห็นแบ่งออกเป็นสองส่วนแบบนี้
ครับแต่ว่าประเด็นที่เขาตั้งข้อสังเกตนะน้องๆหรือว่าคนที่เข้ามาแสดงความเห็นเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นนะอย่างที่บอกอะ
นะฮะ ครับ ครับ
คุณยังควบคุมตามพรกฉุกเฉินอยู่เลย
อืม
แล้วคุณจะเปิดเปิดประเทศได้ยังไง
ครับ
สองก็คือว่าเอาโรงเรียนก็ให้ชัดๆมาเลย
เปิดวันไหน
เปิดวันไหน
อ่า ไอ้ที่บอกมาว่าจะเปิดหนึ่งพฤศจิกายนน่ะที่
อ่าก็แค่ยังไม่ชัดไง
ก็คือยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการ
อ่ายังไม่ประกาศเป็นทางการ
อ๋อครับ
แล้วก็เวลานายกไปพูดเนี่ยคือล้ำไปข้างหน้าแล้ว
อืม
เดือนธันวานี้จะร้านเหล้าร้านบาร์เปิดได้
อืม
ปีใหม่เราจะกลับมาฉลองได้คือพอพูดเป็นคือการพูดของรัฐบาลมันเป็นเชิงนัยยะทางการเมืองไงคุณสมชาย
ครับ ครับ
คือเหมือนกับว่ารัฐบาลแก้ปัญหาสำเร็จแล้วนะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะเปิดประเทศแล้วนะอะไรต่างแต่ว่าคนที่อยู่ในประเทศเองเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่
ครับ ยังตั้งคำถามอยู่
อ่าวัคซีนเนี่ยหลายๆจังหวัดก็ยังไม่ฉีดไม่ครบเลยเข็มหนึ่ง
ครับอย่าว่าแต่เข็มหนึ่งเลยบางบางคนยังไม่ฉีดก็มี
อ่ายังไม่ได้ฉีดเลยคือเข็มหนึ่ง
อ่า ครับ
อันนี้มันก็ยังมีอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งก็แน่นอนว่ารัฐบาลเองจะต้องชี้แจงไงจะต้องทำความเข้าใจว่า
ครับ
ไอ้ที่พูดออกไปก่อนเนี่ยคือผมว่าที่ถูกวิจารณ์หนักเนี่ยเป็นเพราะคนหรือว่าโซเชียลต่างๆเนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อมั่นกับรัฐบาลนะ
อืมครับ
คือคือรัฐบาลจริงสัญญาณในเรื่องของการที่จะเปิดประเทศเนี่ย ก็ว่ากันไป
ครับ
หมายถึงว่าก็มีเจตนาที่จะฟื้นฟูทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
ที่มัน รู้สึกว่ามันนานแล้วมันไม่ไหวแล้ว
ครับปิดมานานหลายปีแล้ว
ปิดมานานแล้วแต่ว่าแต่ว่าด้วยความที่ ผู้คนในโซเชียลกลุ่มที่เอามาแสดงความเห็นเนี่ยไม่เชื่อมั่นต่อรัฐบาลอันนี้เห็นภาพชัดนะ
ครับความจริง อ่าความจริงแล้วสัญญาณมันก็ไม่มีมาตั้งแต่แรกนะ
ครับ
คือถ้าเราได้ติดตามที่นายกพูดเนี่ยมันพูดมาตลอดว่าจะเปิดประเทศภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันใช่ไหม
ครับ
ความจริงวันที่สิบห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบวันฮะ
อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่สิบห้าตุลาเนี่ยอาจจะครบนะครับขนาดเมื่อคืนจะออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะพูดเรื่องนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าอยู่ๆนายกจะพูดนะใช่ไหม
คือก็มีกำหนดการออกมาตอนเย็น
อ่าเพิ่งรู้ตอนเย็นไงหมายถึงว่า
อ่า
ทั้งวันเนี่ยไม่มีการพูดถึงเลยแล้วอยู่ๆมาตอนเย็นนั่นนั่นก็แสดงว่าเออเอ๊ะทำไมถึงคิดจะมาประกาศเมื่อคืนนี้มันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะ นะฮะ
ก็เป็นกำหนดเป็นวาระนะเวลาของประเทศและผู้คนเนี่ยเวลาเขาก็
ครับ
รู้สึกว่ามันมีการเมืองมาด้วย คือพอนายกอยู่ๆจะประกาศวาระปุ๊บการเมืองนี่กำลังกดอยู่
ครับ
การเมืองก็มีข่าวเรื่องยุบสภาไม่ยุบสภายุบสภาไม่ยุบสภาอยู่
ก่อนหน้านี้มีลือกันทั้งวันเหมือนกันโดยเฉพาะในตลาดหุ้นอย่างที่บอกอะก็ลือกันเยอะมากจะยุบไม่ยุบยุบไม่ยุบก็ถามกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่คือภาวะทางการเมือง
<laughs> ฮะ อ่า ที่ ครับ
ใช่ไหม
แต่ทีนี้เนี่ยถามว่าไอ้ที่เราตั้งหัวข้อไว้เนี่ยว่าปังหรือไม่ปังปังหรือพัง
<laughs> ปังหรือพัง
นะ อันนี้ก็ คือ มันเขาเรียกว่านายกรัฐมนตรีก็ คือเขาเรียกว่าไม้เด็ดแล้วแหละคือ
ครับ
คือยื้อไปไม่ไหวแล้วผมดูนะลักษณะของการบริหารราชการแผ่นดินตอนเนี้ยหมายถึงว่าสถานการณ์ของนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ลำบาก จากโควิดเพราะว่ามันก็ถูก กล่าวหามาตลอดอะว่า ฉีดวัคซีนก็ช้านำเรื่องวัคซีนมาก็มีปัญหาตลอด
ครับ
ทีนี้เนี่ย ถ้าไม่เร่งฟื้นฟูเรื่องเศรษฐกิจ นะก็จะเป็นปัญหาไปเรื่อยๆ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย นายกถึงต้องตัดสินใจเอาตรงนี้มาชู
เอาเรื่องเศรษฐกิจ
เอาเอาเปิดประเทศนี่แหละ
อ่าเอาเรื่องเศรษฐกิจมาเป็นตัวนำ
เพราะไม่มีทางอื่นที่จะมาต้องมานำมาอธิบายหรือว่ามาสร้างกระแสความนิยมได้อีก
ครับ
ก็เลยต้องเอาตรงนี้มา
ครับ
พอเอาตรงนี้มามาถึงพูดปุ๊บเนี่ย แน่นอนว่าประเด็นที่สังคมจับจ้องอยู่แล้วก็ปัญหาภายในก็ยังไม่จบตั้งหลายเรื่องวัคซีนก็ยังยังเถียงกันอยู่ยังฉีดมั่งไม่ฉีดมั่ง
ครับ ครับ
นะครับ
แต่ว่าถ้าถ้าไปถามในภาคส่วนที่เป็น นักธุรกิจหรือคนที่มีความรับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวหรืออะไรเนี่ยเขาเขาขานรับเกือบทุกองค์กรเลยนะ
ครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับก็ต้องขานรับอยู่แล้ว
ใช่ไหม อ่าอย่างนายคุณสนั่นอังอุบลกุลอย่างเงี้ยฮะประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าไทยก็เห็นด้วย
ครับ
นะครับก็บอกถึงกับมองถึงตัวเลขเลยนะ
ครับ
ว่าการที่นายกประกาศเช่นนี้ปุ๊บออกมาเนี่ย ตัวเลข คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มภายในสองเดือนคือหนึ่งพฤศจิกาถึงธันวาเนี่ย ภายในปีนี้นะฮะ อีก ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน คนนะครับแล้วก็คำนวณตัวเลขเม็ดเงินที่จะนำมาจับจ่ายใช้สอยในประเทศเนี่ยสะพัดมากกว่า ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับนี่คือตัวเลขที่คาดการณ์จากคุณสนั่นนะครับแล้วก็สามารถโกยรายได้เข้าประเทศทั้งหมดเนี่ย
อืม
สองเดือนแค่นั้นนะประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่น ล้านนะครับถ้ารัฐบาลสามารถจัดโปรโมชั่นหรือ จัดกิจกรรมที่กระตุ้นการใช้จ่ายกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเห็นแล้วก็สามารถเดินทางเข้ามาได้ดีเนี่ยก็จะตรงนี้มันก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้นไอ้นี่คือภาคธุรกิจใหญ่ๆที่เป็นองค์กรหลักเขามอง
อันนี้ก็ก็อาจจะปังไง
ครับ
หมายถึงว่าประเทศเราหยุดไปนาน
ถ้าทำได้แบบนี้อาจจะปัง
แล้ว อา อาจจะปัง
อ่า
แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คืออยู่ที่ว่าเรามีแผนในการที่จะดำเนินการในการควบคุมโควิดได้มากน้อยแค่ไหนเพราะอย่างที่มีการตั้งข้อสังเกต
ครับเขาเขาติดใจเรื่องการคุมโควิดใช่ไหม
นะ ว่า ว่าใช่ดิคือเปิดประเทศเขาไม่ว่าแต่การคุมโควิดแล้วก็การจัดการภายในประเทศของเราเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันสร้างความน่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนอย่างอย่างที่บอกแล้ว อาร์ ที พี ซี อาร์
อืม
ตรวจวันละไม่ถึงแสนนะนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเนี่ยมันจะทำยังไง
ครับจะมีจำนวน ไปตรวจเขาหรือเปล่าขนาดคนในประเทศยังไม่พออยู่เลย
ทีนี้แหละ ทีนี้แหละถ้าติดถ้าต่างชาติมาแล้วติด
อืม
คือตอนนี้ถามว่าต่างชาติกลัวประเทศไทยไหม
ครับกลัวไหม
เพราะว่าเพราะว่ามันก็กลัวอยู่นะ
<laughs> ข่าวออกมาทุกวันบ้านเราติดวันละหมื่นวันละหมื่นนี่เขาก็เขาก็รับรู้ข่าวอยู่แล้วแหละใช่ไหม
ใช่ คือไม่รู้ใครกลัวใครแต่ เราก็กลัวกลานกลายพันธุ์ไงคุณสมชาย
ครับ
คือบ้านเราก็ถือว่า เรากลัวว่าถ้าต่างชาติมาเนี่ยแล้วไม่มีการกักตัว
ครับ
นะแล้วคนไทยล่ะบางส่วนอ่ะมันจะมีการเลือกปฏิบัติอีกเหมือนกันเพราะคนไทยบางส่วนเนี่ยที่ยังไม่ได้ฉีดก็เยอะนะคุณสมชาย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยคนไทยเหล่านี้ก็ไปไหนไม่ได้
อืม
เพราะว่าเวลาสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเวลาเขากำหนดเนี่ยคุณสมชายต้องฉีดมา นะตามที่
ครบโดสนะ
ครบโดสตามที่
อ่าตาม
นโยบายของรัฐบาลนะ
ครับ
ก็คือ
มีหลักฐานมาแสดงว่าคุณได้ฉีดวัคซีนจากต้นทางและปลายทางตรวจและไม่เจอก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้แต่อย่างที่คุณเป็นห่วงคือว่า
ครับ
ถ้า เข้ามาไม่ติดแล้วมาเกิดมาติดในประเทศ <laughs> แล้วก็ไปนู่นไปนี่ได้เนี่ยมันก็กระจายเชื้อไปแพร่เชื้อไปได้หลายๆที่อีกใช่ไหมฮะ
ครับ
ตรงนี้ก็กลายเป็นปัญหาที่คนเป็นห่วงกันอยู่นะครับ
ทีนี้ในส่วนของประเทศที่เราจะเปิดเข้ามา
สิบประเทศนำร่อง
จริงๆคุณอนุทินบอกว่าไม่จำกัดแค่สิบประเทศ แต่เตรียมพิจารณาเป็นโซนประเทศอีก ก่อนจะตัด ประเทศที่ติดเชื้อสูงออกไป
คือเมื่อคืนนายกบอกว่าสิบประเทศนำร่องใช่ไหมแต่ว่าวันนี้คุณอนุทินบอกว่าอาจจะเพิ่มมากกว่านั้น
ครับ อ่า อาจจะเพิ่มมากกว่านั้นนะแต่ว่ารอให้สบคนะครับประเมินก่อน แต่ว่าก็ได้แจ้งอธิบดีคุณอนุทินบอกว่าได้แจ้งอธิบดีกรมควบคุมโรคแล้วว่าอย่าจำกัดเพียงสิบประเทศ
ครับ
เพราะในโลกนี้อยู่กันอยู่กันเป็นประชาคมยกตัวอย่างเช่นหากอนุญาตให้ประเทศเยอรมัน เข้ามาแต่ไม่มีประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็จะยุ่งเพราะอยู่ในมาตรฐานเดียวกันจึงต้องแจ้งที่ประชุมสปกสบคว่าการกำหนดคุณสมบัติประเทศต่างๆต้องที่เข้าประเทศไทยนั้นจะต้องพิจารณาจากตรงไหนไม่ใช่ดูที่ประเทศหรือใช้ความรู้สึก
อืม
ยี่ตอนนี้เราที่ดูกันเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่สิบประเทศนะคุณสมชายประมาณยี่สิบเจ็ดประเทศนะ
ครับ ยี่สิบเจ็ดประเทศ
ที่เป็นประเทศเสี่ยงต่ำ แล้วบินมาไม่ต้องกักตัวเลยเนี่ย
อืม ครับ
ยี่สิบเจ็ดประเทศ
ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดประเทศนะ
ประมาณนั้นนะแต่ว่าที่รัฐบาลเปิดรับตอนนี้ที่
ครับ เดี๋ยว
สิบประเทศนำร่องก่อนเนี่ยนะ ที่ เสนอไปตอนนี้ห้าประเทศก็คือมีอังกฤษ อเมริกาเยอรมันสิงคโปร์และจีน
ครับ นี่ก็คือประเทศที่นายกพูดเมื่อคืนนำร่อง
ครับ อันนี้นำร่องก่อนแต่ว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะเปิดเยอะอย่างเช่น ยี่สิบเจ็ดประเทศนะที่มีแนวโน้มสูงที่สบคจะทยอยปลดล็อกให้เข้าไทยแบบไม่ต้องกักตัวนะ
มีจำนวนประเทศออกมา
ก็จะมียี่สิบเจ็ดประเทศมีอันดอร่า ประเทศออสเตรเลียบาเรนสหรัฐเช็กโดมินิ กัน ฮ่องกงฮังการีไอร์แลนด์ลัตเวียลิทัวเนียลักเซมเบิร์กมาเก๊ามอนตามอนโดวานิวซีแลนด์นอร์เวย์โปแลนด์กาตาร์ซานมาริโน สิงคโปร์สโลวาเกียสโลวีเนียไต้หวันอุรุกวัย บาร์เบโดสนะครับแล้วก็โครเอเชีย
ครับนี่คือยี่สิบเจ็ดประเทศ
ประมาณยี่สิบเจ็ดประเทศ
ครับนี่
อันนี้คือเป็นกลุ่มประเทศเขาเรียกเสี่ยงต่ำ ที่มีโอกาสที่จะเข้ามา
นี่คือคือ อ่าเขาก็สบคอย่างที่ว่าก็ต้องมาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะ
การประเมิน
ประชุมแล้วเขาก็คงจะต้องมาแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งว่าประเทศไหนที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้บ้าง ถ้าถ้าเป็นแบบนี้นะครับซึ่งซึ่ง
ครับ
ไวๆนี้แหละผมเชื่อว่าสบคคงต้องประชุมแล้วก็คงต้องมีมาตรการหนึ่ง สอง สาม สี่ออกมาอย่างที่ มีการเรียกร้องกันอยู่ว่ามันต้องชัดอะไรอย่างนี้นะฮะ
คือถ้าทำไม่ดีนะผมบอกอย่างนี้นะคือว่า ถ้าเรา ไม่มีแผนที่ชัดเจนนะคุณสมชายตอนนี้ผมถือว่า
ครับ
เวลาเราประกาศไปก่อนคือเราจะใช้ยุทธศาสตร์นำเพื่อเป็นเหมือนเหมือนกับว่าชิงในทางการเมืองมากกว่า
ตีปี๊บใช่ไหม
คือตีปี๊บโดยที่
อ่าตีปี๊บไปก่อน
โดยตีการตีปี๊บอย่างเนี้ยถ้ามันพลาดแล้วนะมันพังนะไม่ใช่ปังนะ
ครับ อืม ครับ ปังหรือพัง
ถ้าถ้าตีปี๊บแบบเนี้ยโดยที่ไม่มีความพร้อมเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเกิดการติดเชื้อมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย
อ่า
มันพังไม่ใช่ปังแต่ถ้าจะปังก็แน่นอนแหละว่า
ครับ มาตรการ
มาตรการจะต้องมีความชัดเจนมากกว่านี้
ต้องประกาศออกมาแล้วคนต้องมีความเชื่อมั่นมากกว่านี้
นะ ครับ
นะครับโดยเฉพาะ การอุปกรณ์การตรวจโดยเฉพาะการฉีดวัคซีนต้อง ฉีดให้ได้มากกว่านี้นะครับนี่เท่าที่ประกาศเมื่อวานปุ๊บเนี่ย จังหวัดต่างๆที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ขานรับกันยกใหญ่เลยนะ
ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นธรรมดาแหละเขาก็รอโอกาสนี้มานานนะฮะเขาเตรียมจัดกิจกรรม Big Event
นี่แหละนี่แหละครับ
ซึ่ง หมายถึงว่า Big Event เพื่อที่จะกระตุ้น การท่องเที่ยวอะว่า ในพื้นที่นั้นๆมีอะไรดีบ้าง อย่างชลบุรีอย่างเงี้ยเขาประกาศตูมเลยว่าเตรียมห้า
ครับ
Big Event ใหญ่ๆที่จะ จัดโปรโมทด้านการท่องเที่ยว
ครับ
ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งไปถึงนู่นเลย ปีใหม่นะครับเขาดาวอะไรอย่างเงี้ยททท.ก็ไม่ธรรมดานะ
อืม ครับ
ททท.โดยคุณยุทธศักดิ์สุภสรเนี่ยผู้ว่าการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศแห่งประเทศไทยเนี่ยบอกว่าจอที่จะดึงลิซ่าแบ็คพิงค์มาร่วมเขาดาวที่ภูเก็ตเลยนะ
อืมอืมอืม ครับก็เป็นการ
<laughs> เห็นไหมเนี่ย
ดึงทรัพยากรทั้งหลาย
ครับ
ดึงแม่เหล็กต่างๆมาเพื่อต้องการโปรโมทการท่องเที่ยว
อ่า คือโปรโมทว่าประเทศไทยให้ทั่วโลกรู้ว่าเนี่ยเปิดประเทศแล้วสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้
ครับ
ไอ้นี่คือปลายเหตุไงแต่ต้นเหตุที่คุณพูดกันหรือว่าคนเป็นห่วงกันก็คือว่าเรื่องการคุมโควิดในประเทศการตรวจต่างๆการฉีดวัคซีนเนี่ยมันยังไม่มันยังไม่ไปถึงไหนอะพูดง่ายๆนะฮะเขาก็เป็นห่วงกันเรื่องนี้
คือคืออย่างที่บอกหลายจังหวัดไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในหลายจังหวัด นะครับแล้วก็ส่วน เด็กนะครับตอนนี้เท่าที่ดูนะฮะเรื่องการฉีดไฟเซอร์ไปเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับก็เด็กนักเรียนก็ถ้าดูตามสถิติตอนนี้นะคุณสมชาย ผู้ที่ประสงค์ประสงค์จะฉีดวัคซีนเนี่ยแค่สามล้านเจ็ดนะ นักเรียนฉีดทั้งหมดประมาณห้าล้าน ที่ไม่ฉีดเนี่ยนักเรียนที่ไม่ฉีดประมาณล้านสาม ก็เยอะอยู่นะ
ไม่ คือไม่ฉีด
คิดเป็น ยี่สิบหกจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ คือไม่ประสงค์จะฉีดนะ
คือ เขามีวัคซีนจะฉีดให้แต่ไม่ประสงค์จะฉีด
ใช่
อ่า
อันนี้คือในส่วนของนักเรียน
อืมครับ
ซึ่งอันจริงๆอันนี้ก็ ต้องไปทำความเข้าใจนะเยอะนะนักเรียนเนี่ยประมาณล้านสามเนี่ยนะคือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ
จากร้อยร้อยคนเนี่ยยี่สิบสามคนไม่ยอมฉีดใช่ไหม
ก็นี่ไงรัฐบาลเองเนี่ยตอนนี้คือเหมือนกับว่า รัฐเองเนี่ยไม่ค่อยจะไปทำความเข้าใจเท่าไหร่
อืมครับ
คือตอนนี้คือมันในประเทศเราเนี่ยมันมีคนส่วนหนึ่งอยากฉีด
ครับ
อีกส่วนหนึ่งไม่อยากฉีด
อืม
แต่ปัญหาสำคัญก็คือว่าคนอยากฉีดตอนนี้ไม่ค่อยได้ฉีดคือมันต้องคิวยังคือยัง
คือไม่ไม่มีความสะดวกสบาย
ไม่ไม่ง่ายอ่ะ อ่าไม่มีก็
ไม่มีความไม่มีการอำนวยอำนวยความสะดวกเท่าที่ควรเขาก็เลยตัดปัญหากูไม่ไปจะดีกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้คือคนอยากฉีด
ครับ
นะแต่เรายังฉีดให้ไม่เพียงพอ
ครับ
ด้วยมาตร
อ่า
การที่อาจจะ มีการ บุคลากรในการฉีด
บุคลากรไม่เพียงพอ
อาจจะไม่เพียงพอแรงต่าง
วัคซีนมันก็เป็นส่วนหนึ่งวัคซีนอาจจะอ่า
ฮะ มาไม่ทัน
อาจจะมาไม่ทันส่วนหนึ่งนะครับ
หมายหมายถึงว่าทยอยมานะตอนนี้คือต่อเนื่องแต่ว่าอาจจะมาไม่ทันเลยทำให้
ครับ
อัตราการฉีดหรือภาพคนการฉีดทั่วไปเนี่ยยังไม่ หลายจังหวัด
ครับ
ยังไม่ถึงเป้าหมาย
ส่วนนักเรียน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกคือว่าเขาก็จัดวัคซีนไฟเซอร์ให้ฉีดแล้วแต่นักเรียนไม่ประสงค์ที่จะฉีด
อ่าอันนี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ปกครองด้วยเพราะว่า
อืม ครับ
ในการฉีดของนักเรียนเนี่ยผู้ปกครองต้องยินยอมนะอนุญาตนะ
อนุญาตอ่าอ่าครับ
อันนี้ก็แสดงว่ามันก็เป็นปัญหานะมันคูณสองนะคุณสมชายอย่างเงี้ยแสดงผู้ปกครองไม่อนุญาตด้วยซ้ำนะ
ดังนั้นต้องทำยังไงให้รัฐบาลต้องทำยังไงให้ผู้ปกครองเห็นว่าวัคซีนเนี่ย
คือตอนนี้เหมือนเหมือนกับว่าฝ่าย
มีประสิทธิภาพฉีดสามารถฉีด
อ่า
ลูกหลานเขาได้
อันเนี้ยมันความเชื่อมั่นทั้งหมด
อืมครับ
ทุกอย่างต้องค่อยๆแต่ว่าเข้าใจได้ว่าตอนนี้รัฐบาลต้องต้องต้องการคนที่มีความประสงค์จะฉีดก่อนคือฉีดไปก่อนฉีดไปก่อน
อืม ครับ
ถ้ามันเหลือคนที่ยังไม่ฉีดเนี่ย
อืม
รัฐบาลก็อาจจะใช้มาตรการต่อไปเข้าไปพูดคุยหรือเรื่องต่างๆคือมีการโน้มน้าวเหมือนบางประเทศอ่ะ อาจจะมีการ ให้รางวัลล่อใจคนที่ไปชงไปฉีดอะไรต่างๆประเทศไทยไม่รู้จะถึงขั้นนั้นหรือเปล่านะ
ครับ ก็คงยังไม่มีใครพูดถึงประเด็นนี้นะ
แต่ก็ทุกคนอยากฉีดแต่ไม่มีที่ให้ฉีดนะ
อ่า
อ่ามาถึงตอนนี้
สมัยก่อน ทุกคนไม่อยากฉีดแต่รัฐบาลประกาศโฆษณาให้มาฉีดกันเยอะๆแต่พอวันนี้คนมาฉีดกันเยอะๆกับบุคลากรไม่เพียงพอบ้างวัคซีนอาจจะมีน้อยบ้าง หรือคนบางส่วนไม่อยากฉีดแล้วอะไรอย่างนี้
อ่า ก็ บางส่วนคือคือมันก็มีหลายประเทศในโลกนี้ก็มีกลุ่มหนึ่งก็ไม่อยากฉีด
ครับ ครับ
แต่ว่าตอนนี้บ้านเราเนี่ย คนอยากฉีดยังมีเยอะอยู่แต่ว่า
อืม
รัฐบาลยัง ไม่สามารถ จะจัดการฉีดได้ทันท่วงที
ครับ
หรือไม่ก็บางคนก็อาจจะยังเลือกสูตรต่างๆอยู่แต่รัฐบาลไม่ให้รัฐบาลเป็นเชิงบังคับฉีด
อืม
คือถ้าควายก็ต้องซีโนแวคให้หมดก่อนอย่างเงี้ย
ครับครับ
ซีโนแวคบวกแอสตราเซเนกาใครไม่ไปฉีดสูตรนี้
ไม่ฉีดให้
จะไม่ฉีดให้
อ๋อคือต้องทำ
มันก็เลยยังคนตกค้างอยู่
ครับต้องทำตามสูตรเป๊ะ
ต้องทำ ก็บังคับไง
อ่าภาคบังคับว่างั้นเถอะ
ของเรายังใช้บังคับเป็นหลัก
อืมครับ
ยังไม่ใช้ความสมัครใจ
ครับ
ก็เลยทำให้ อาจจะยังมีบางคนที่ยังไม่ได้ฉีด
ครับ
นะ
แต่ว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยอย่างไรเสียวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนก็คือเดือนหน้าเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเปิดประเทศแน่นอนอยู่แล้วแต่สิ่งที่เรามาพูดทั้งหมดก็คือคนในประเทศนี้
ครับ
บางส่วนหรืออาจจะเป็นส่วนใหญ่ก็ได้อยากเห็นความมั่นใจในมาตรการต่างๆ
ของรัฐบาล
ที่อยากฟังจากรัฐบาลชัดๆไม่ใช่แค่ให้นายกรัฐมนตรีมาพูดแค่
ครับ
สิบยี่สิบ นาทีออกโทรทัศน์รวมกันเฉพาะกิจว่าจะเปิดประเทศแล้วจะต้องเดินหน้าอย่างนี้อย่างนี้แต่มาตรการที่เขาเป็นห่วงกันเนี่ยยังยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนเลยไม่มีคำตอบอะไรเลยตรงนี้ก็เขาก็ยังอยากฟังอยู่นะครับถ้าหลังจากนี้ทางรัฐบาลได้ยินเสียงสะท้อนต่างๆไปแล้วเนี่ยจะทำให้มันชัดเจนขึ้นหรือประชุมสบค
ไม่มีคำตอบไม่มีคำตอบ ฮะ ครับ
วันไหนก็ได้อธิบายค่อยๆอธิบายให้คนในประเทศได้เข้าใจแล้วก็ได้มีความเชื่อมั่นในมาตรการที่รัฐบาลทำแล้วก็ประกาศเปิดประเทศเนี่ยการเปิดประเทศก็จะสมบูรณ์นะฮะ
ค่อยๆอธิบาย ครับ
จะนำไปสู่ในสิ่งเศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้คนในประเทศอยู่ได้อย่างมีความสุขอะไรมันก็จะไปถึงจุดนั้นได้ไงใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ
อ่ะวันนี้ก็ถือว่า หมดเวลาอีกแล้วนะคุณวิษณุนะ
ครับ
เขาเปิดประเทศเราเราต้องปิดรายการแล้วเพราะเวลาเราหมดนะครับเจอกันทุกวันนะครับช่วงเย็นๆหกโมงกว่าๆ
ครับ
Big Talk Big Story กับพวกเราทีมข่าว PostToday นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมกับคุณวิษณุลาแฟนเพจไปก่อนเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่นคุยเรื่องดังฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story